เวปริญญาและนานาไรบีนาอินทชัย ร่วมขับเคลื่อนบาสเกตบอลเยาวชนไทยรุ่นเล็ก ผ่านงาน YBL Orientation Day Season 3 แบ่งการแข่งขัน 2 รุ่นอายุ 10-12 ปี และ 13-14 ปี รวมกว่า 240 คนใช้กติกามาตรฐานสากล เสริมประสบการณ์แข่งขันบาสในรูปแบบลีกมืออาชีพ หวังสร้างทีม YBLThailand แข็งแกร่งสู่เวทีนานาชาติ จัดงานณโรงเรียนนานาชาติร่วมฤดีราชพฤกษ์เตรียมติดตามความมันได้ทาง Facebook IG และ YouTube YBLThailand ค่ะ
ซีซั่น3ในประมาณ 18 เดือนที่ผ่านมาครับ
ใช่แล้ว
ก็เห็นความพัฒนาของเด็กๆมาใน 18 เดือนที่ผ่านมาครับในทั้งในประเทศแล้วก็ในการแข่งขันไปต่างประเทศด้วยครับ ก็รู้สึกชื่นใจแล้วก็ภูมิใจครับ
ก็รู้สึกว่า เกินที่คิดไว้ เกินที่คาดหวังไว้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนวันนี้เราเดินมาซีซั่น1เราซีซั่น2ว่าเหนื่อยแล้วเราว่าเราจะไปไหวไหมนะสุดท้ายเราเหมือนกับ พอเราเห็นกระแสตอบรับที่ดีมากๆ และที่สำคัญมากที่สุดคือความตั้งใจของนักกีฬาเด็กๆทุกคนนะคะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องไปต่อ แล้วก็เลยเกิดซีซั่น3ในวันนี้ค่ะ โอ้คือจริงๆอ่ะอยากจะทำลักษณะแบบนี้ยาวๆอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราเองก็ เราก็ทำด้วยครอบครัวเล็กๆของเราอะนะคะ อาจจะแบบเราไม่รู้ว่าเราจะมีกำลังที่จะทำไปต่อได้นานขนาดไหนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นวันนี้พอมาถึงวันนี้เราก็ยังเหลือเชื่อค่ะว่าเรามาถึงตรงนี้ได้ ก็อย่างที่บอกค่ะว่า YBL เองเนี่ยดำเนินงานมาด้วยความตั้งใจจากแรงบันดาลใจในการพัฒนาเด็กนักกีฬา จริงๆ อยากจะพัฒนาเขาตั้งแต่เด็กน้อย วันนี้พอเราเห็นแล้วว่ามันมีความสุขขนาดไหน แล้วก็มัน success ขนาดไหน เราก็รู้สึกว่านั่นคือกำลังใจของเรา แล้วก็รวมถึงเราก็ เอาสิ่งนี้เป็นแรงผลักดันในการทำในซีซั่นต่อๆไปค่ะนานาใช้คำว่ามันเกินกว่าที่เราคิดมากดีกว่านะคะ
ใช่ครับ
ก็คือคำว่าสำเร็จนานาคิดว่ามันน่าจะอยู่ที่ความรู้สึกของแต่ละคนว่ารู้สึกว่าสำเร็จในแบบไหนสำเร็จในการที่ลูกได้แชมป์หรือสำเร็จในการที่แค่เห็นลูกเล่นกีฬาแล้วตั้งใจแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน แต่สำหรับเราอ่ะเรารู้สึกวันนี้เราได้ create แพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาแล้วมีคนสนใจ แล้วให้การตอบรับมากขนาดนี้ แล้วมาร่วมเล่นกับเราแบบจริงจังทำงานกันเป็นทีมเรารู้สึกอันนี้คือความสำเร็จของเราค่ะ
ตั้งเป้ายังไงกับโปรเจกต์นี้ครับ จริงๆแล้ว ไม่ได้ตั้งเป้าอะไรแต่แค่อยากให้มัน sustain ของมันได้ แล้วก็ให้มันมีไปเรื่อยๆครับ เพื่อในการพัฒนา นักกีฬาไปเรื่อยๆครับ
เป็นกัปตันทีม
เออ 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 วิ่ง รันแข่ง ฝึก skill
ก็เรารู้สึกแบบเวลาเราเห็นเด็กๆเนาะตั้งใจทำอะไรอ่ะนอกจากแบบ แค่เขาตั้งใจเรียนอ่ะแต่เขามาตั้งใจเล่นกีฬาด้วยเรารู้สึกว่ามันภูมิใจอยู่แล้วแล้วก็เราก็ยิ่งอยากสนับสนุนทำให้เด็กห่างจอมากขึ้นมาเล่นกีฬาออกกำลังกายแล้วก็ฝึกสมาธิการทำงานเป็นทีมรู้จักแพ้ชนะมีวินัยดูแลร่างกายทานอาหารเป็นประโยชน์โอ้มันองค์ประกอบทั้งหมดมันคือเป็นสิ่งที่พ่อแม่ทุกคนต้องการอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีความสุขมากๆที่เห็นสิ่งนี้ค่ะแล้วพอมันไม่ได้เห็นแค่ครอบครัวเราอย่างเดียวเห็นเด็กอีกแบบเป็นร้อยๆครอบครัวที่ไปในทางเดียวกันเรารู้สึกว่าเราได้แบ่งปันความสุขที่ยิ่งใหญ่ให้กับทุกคนจริงๆเราเพิ่งรู้เลยค่ะว่าเขาจะเป็นเมื่อคืนนี้ <laughs> ต้องมีความอะไรครับ ต้องมีความรับผิดชอบแล้วอะไรอีกครับลูกเป็นพี่ที่ดีใช่ไหมเพราะเราพี่โตแล้ว
ไม่รู้
พวกเพิ่งเป็นพวกเพิ่งรู้ เพิ่งได้รับตำแหน่ง มาจดร้อนๆคือคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าปีนี้น่าจะเป็นการแข่งของเขาในซีซั่นที่3แล้วนะคะเพราะนั้นก็เลยโค้ชก็มองถึงความ senior เนาะรู้กติกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่แล้วอะไรเงี้ยเรื่องของ skill เรื่องของความใครเก่งกว่าใครไม่เกี่ยวในเรื่องของความรับผิดชอบมากกว่าค่ะ หนูกำลังเล่นไอซ์สเกต
หนูเล่นไอซ์สเก็ต
แล้วไงคะสิ้นปีหนูไงคะ
หนูจะสอบแล้ว
กำลังจะสอบนะคะซึ่งตอนนี้จะเป็นน่าจะเป็นลุ้นว่าเขาจะสามารถที่จะผ่านเข้าไปในเลเวลถัดไปได้หรือเปล่า แล้วก็จะไปถึงการเข้าทีมชาติในต่อไป ก็สนับสนุนให้เขาไปได้ไกลที่สุดเนาะถ้าเขาทำได้แล้วก็เขาชอบอะไรเงี้ยสองคนนี้เขาก็ชอบเพราะใช่พอเราเห็นเขาเริ่มแบบ งองแงหน่อยเราก็บอกหยุดไหมก็โน่เราก็จะกลับมา ประมาณนี้ค่ะเขาก็ชอบกันทั้งคู่เล่นกีฬาทั้งคู่แล้วก็ เราไม่ค่อยอยากให้เขาล้มเลิกอะไรง่ายๆค่ะบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ง่ายแต่ว่าอยากให้เขาพยายามเพราะทุกอย่างการเป็นนักกีฬามันไม่ได้ง่ายอยู่แล้วพอหนูกระโดดไม่ได้มีท้องแบบนี้บอกว่าไงคะ
ต้องฝึกซ้อมเยอะขึ้นค่ะ
พยายามต่อไป
พยายามต่อไป
มี
มีค่ะ เป็นกำลังใจให้หนูแล้วก็
ให้หนูกลับมาวิ่ง
ให้หนูกลับมาทำ
ร่างกาย
ร่างกายให้ดีขึ้นค่ะ
เพราะช่วงนี้เขาเริ่มจะกระโดดแล้วท่ามันยากอะไรเงี้ยค่ะเราเขาทำไม่ได้เราก็เลยบอกว่าสิ่งที่เขาทำไม่ได้มันคือการเตรียมร่างกายให้พร้อมกล้ามเนื้อที่แข็งแรงเขาก็ต้องกลับมาออฟไอเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็เพิ่งมีลูกกันเนาะสองคน <laughs> มีลูกเป็นครั้งแรกแล้วก็เรียนรู้ค่ะบางอย่างนานาก็กับเวก็ไม่ได้ทำถูกไปทุกอย่างนะคะก็มีทั้งผิดแล้วก็ถูกแล้วก็ เราเป็นคนแบบเต็มที่กับทุกอย่างจริงๆแล้วก็ใจกับสิ่งที่ทำเต็มที่กับการมีตั้งใจจะมีลูกแล้วก็ต้องทำให้ดูแลหน้าที่แล้วทำหน้าที่พ่อกับแม่ให้ดีที่สุดนะคะ
ก็รู้สึกดีครับดีกว่าเขาว่า แต่คือเราก็เวลาเราทำอะไรเราก็เต็มที่ใช่ไหมครับ เราก็ผ่านการแบบdevelop ศิลปิน develop น้องๆรุ่นใหม่ คือพอมันมาถึงเวลาที่จะ develop ลูกก็เต็มที่ขึ้นไปอีกครับ
มามีสอนยังไงบ้างบุ๊กลินเนี่ยมาบอกสิ มีสอนเนี่ย มามีเด็กที่สอนยังไงเวลาอยู่บ้าน เวลาทำอะไรต้องอะไร เวลาทำอะไรต้องอะไร เวลาเรียนต้องทำยังไง ตั้งใจเรียนแล้วอะไรครับ เล่นกีฬาต้องเป็นไง เต็มที่ ก็เทคนิคเหรอคะจริงๆนะก็ มันก็เหมือนกับเป็นพ่อพ่อแม่แม่ทั่วไปอะค่ะก็แชร์กันได้มีอะไรที่เรารู้สึกว่าเรียนอันนี้ดีนะเรียนอันนั้นดีนะหรือว่าวิธีการแบบปลุกจิตใจของเด็กให้เขามีความชอบเราก็จะบอกเช่นแบบถ้าเราไปบังคับให้เขาซ้อมอะไรเยอะๆบางทีมันจะกลายเป็นจุดที่เขาเบื่อ แล้วกลายเป็นเขาก็จะอยากเลิกทำเรายังอยากให้สิ่งนั้นมันอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะ แล้วเขาจะ ไม่ต้องไปบังคับเขาเลยอะค่ะเขาก็จะไปของเขาเอง
ความคิดเป็นของตัวเองยัง
นี่บุ๊กเริ่มโตแล้วนะเขาบอกงี้
เนี่ย
ใช่ไหมลูก
แต่ คิดว่า relationship ของเราในครอบครัวเราเราพูดคุยกันมาตลอดครับ แล้วเราก็คือเป็นทั้งพ่อทั้งแม่แล้วแต่ก็เป็นเพื่อนเราก็พยายามเข้าใจเขาเพราะเราก็เคยเป็นเด็กเหมือนเขาเราก็คือบางอย่างก็ คือไม่ได้อยาก force แต่ก็พูดคุยอาจจะมีแบบวิธี หลอกให้เขาทำให้เขาพูดโดยที่เขาอาจตัดสินใจเอง ครับ แต่ก็เรียนรู้ไปทุกวันนะครับ
ค่ะ
เออเอาเขาบอกว่าเมื่อกี้เรา เริ่มโตแล้วนะคุณแม่รู้สึกไง
บอกว่าเนี่ยบุ๊กเริ่มโตแล้วนะบุ๊กเริ่มชอบแฟชั่นแล้วนะบุ๊กเริ่มรู้ว่าบุ๊กไม่ชอบอะไรแล้วอะไรอย่างบีน่าเนี่ยคนนี้โตช้ากว่านะคะคนนี้โตแต่ตัวนะคะยัง baby กว่าคนนี้โตเร็วกว่าหน่อยเขาก็จะมีความรู้สึกว่าหนูยังอยากอยู่ใกล้หมามีตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะก็เราก็ค่อยเรียนรู้เป็นวัยๆไปตอน2ขวบแบบนึง5ขวบแบบนึง8ขวบแบบนึงตอนนี้12ก็เป็นอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่านานากับเวียไม่ค่อยมีเทคนิคอะไรมากนอกจากการใกล้ชิด อยู่กับเขาตลอดไม่ว่าทุกช่วงวัยอะค่ะแล้วก็จะใส่ใจในทุกเรื่องของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เขาสนใจหรือเรื่องที่เขามีปัญหาหรือเรื่องที่เรามองภายนอกมองไปเห็นอะไรจากในตัวเขาเราก็พยายามจะพูดคุยกันเยอะที่สุด
เหมือนเราสอนมันเป็นเพื่อนเป็นคุยเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนแล้วก็เป็นพ่อแม่ด้วยค่ะบางครั้งบางทีเราเป็นเพื่อนอย่างเดียวเนี่ยเหมือนเราเป็นเพื่อนอย่างเดียวมันจะกลายเป็นเขามีเพื่อนแล้วพ่อแม่ก็คือพ่อแม่พ่อแม่ที่สามารถจะรับฟังเขาทุกเรื่องแต่ว่าใน
ไม่ได้
part ของเพื่อนเนี่ย ก็บางทีมีบ้างแต่ว่าโดยมากเราจะเป็นบทบาทพ่อแม่ซะส่วนใหญ่ค่ะ
อย่างตอนนี้เอง
ก็สอนเขาอะค่ะก็บอกเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยโลกความจริงคือตรงเนี้ย ตรงหน้าที่เห็นหน้ากันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะไอเราจะไปบอกไม่ให้เขาเล่นได้ไงพ่อแม่ก็ยังไถอยู่เลยเนาะซึ่งเพราะนั้นเราก็จะคอยมองไม่ห่าง และไม่ได้ใช้คำว่าห้ามแต่ก็ไม่ได้ปล่อยเขาสักขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังอยู่ใน Mother Eye ใช่ไหมคะ
ครับ